คุณหมอคะตอนนี้เนี่ยทราบมาว่าทางสปสชเนี่ยเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่นะคะในการตรวจแล้วก็รักษาภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่มีอาการหลอดเลือดอุดตันค่ะหลังจากที่มีการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะอาการหลอดเลือดอุดตันเนี่ยเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
อ๋อต้องต้องเรียนนะครับว่าอันอันนี้เป็นเรื่องของกรณีที่แบบจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีผลการ ศึกษาจากต่างประเทศว่าบางครั้งบางกรณีอาจจะเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันตามอวัยวะต่างๆนะครับ ส่วนที่สปสช.รับผิดชอบที่เสนอก็คือว่าเมื่อเกิดอาการดังกล่าวแล้วเนี่ย อาจจะมีกรณีที่ต้องตรวจวินิจฉัยหรือรักษา
ครับ
ทางคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จึงได้มีการเตรียม งบประมาณสำหรับสนับสนุนเพื่อการตรวจวินิจฉัยและการรักษา นะครับให้กับกรณีถ้าเกิดเหตุนี้แต่ต้องเรียนนะครับอุบัติการเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันถึงหนึ่งต่อหนึ่งล้านขึ้นอยู่กับประเทศเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ของประเทศไทยเรายัง ไม่ไม่ทราบว่าจะเกิดเท่าไหร่ก็เลยเตรียมไว้ก่อนครับ
อืม
ส่วนอาการก็จะเป็นเรื่องของลิ่มเลือดซึ่งทางการแพทย์จะจะทราบนะครับว่าลิ่มเลือดอุดตันจะมีอาการ อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ที่ว่าทาง
ค่ะ
หน่วยที่จะฉีดวัคซีนจะต้องมีการเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้ก่อนครับ
อืม ครับ เอ๊ะ แล้วการที่จะมีลิ่มเลือดอุดตันเนี่ย หมายความว่าคนนั้นต้องมีโรคประจำตัวอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ ถึงจะแสดงอาการตรงนี้ครับ
จริงๆก็จะมีสองกรณีคือเอ่อเขา โดยปกติในประชากรทั่วไปที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะมีอาการลักษณะนี้บ้างอยู่แล้วโรคแบบนี้ก็มีเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้เยอะ แต่เมื่อมีการฉีดวัคซีนและมีรายงานจากต่างประเทศว่าพบเหตุการณ์นี้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย
อืม
เราจึงต้องเฝ้าระวังก่อนว่าจะเกิดลักษณะนี้หรือไม่นะครับ
ครับ และอาการนี้
ก็จึงจึงได้เตรียมไว้ก่อน
ครับ เอ๊ะ คุณหมอครับ อาการนี้นี่จะส-สำหรับ แอสตราเซเนกา อย่างเดียวใช่ไหมครับ ซีโนแวคนี่จะเกิดอาการนี้ไหมครับ
ตอนนี้รายงานเนี่ยจะมาจากแอสตราเซเนกาเป็นหลักนะครับซีโนแวคจะไม่มีรายงานตรงนี้นะครับดังนั้นเราจึงเตรียมช่วงนี้เพราะเราทราบว่าแอสตราเซเนกากำลังจะเข้ามาครับ
อืม ครับ คนวิตกกังวลเหมือนกันบอกว่าพอฉีดไปปุ๊บนี่จะแสดงอาการเลยไหมครับ เรื่องของอาการลิ่มเลือดอุดตัน หรือว่าไปเกิดขึ้นหลังจากที่ไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านครับ
เออตามข้อมูลเข้าใจว่าเกิดได้หลังฉีดตั้งแต่สามวันถึงหนึ่งเดือนเลยนะครับว่าอาจจะมีอาการนั้นต้องเฝ้าระวังนะครับว่าจะมีอาการหรือไม่นะครับ
อืมครับ
ค่ะ และอย่างนี้เนี่ยในเรื่องของการขอรับเงินชดเชยค่ะคุณหมอคะต้องมีอาการแบบไหนคะถึงจะสามารถยื่นเรื่องของรับเงินชดเชยได้คะ
ต้องเรียนว่าการรับการชดเชยความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้หมายว่าเป็นต้องเป็นอาการลิ่มเลือดอุดตันเท่านั้นนะครับต้องเรียนความเข้าใจลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้รับวัคซีนจริงความเสียหายต่อ ประชาชนเนี่ยอาจจะเกิดจากกรณีอื่นๆด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะ
โดยหลักการของเราเนี่ย อันที่หนึ่งคือท่านเมื่อไปฉีดวัคซีนต้องไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อไปฉีดวัคซีนแล้วหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยท่านอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยใดๆก็ได้ต่อตัวท่านเอง ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยอาการเจ็บป่วยดังกล่าวเนี่ยถ้าท่านคิดว่าเป็นความเสียหายต่อตัวท่าน จนกระทั่งมีลักษณะที่เราคิดว่า มีความเสียหายที่เกิดจากเจ็บป่วยต่อเนื่อง อย่างน้อยเนี่ยนะครับท่านก็สามารถยื่นเรื่องเสนอรับการชดเชยความเสียหายดังกล่าวได้ โดยความเสียหายเราแบ่งเป็นระดับระดับนะครับระดับที่ต่ำที่สุดที่เราจะชดเชยให้ก็คือเจ็บป่วยต่อเนื่องอันนี้เราก็จัดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับกรณีสูญเสียอวัยวะหรือว่าพิการเนี่ยก็ไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาทหรือว่าถ้ามีความเสียชีวิตก็ไม่เกิน สี่แสน บาทโดยผู้ที่จะพิจารณาก็จะมีอนุกรรมการทั่วประเทศที่เราตั้งขึ้นนะครับสิบสามเขตทั่วประเทศที่จะรับเรื่อง โดยผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยแล้วรู้สึกว่าตัวเองรับความเสียหายก็สามารถจะไปยื่นเรื่องได้ในสามจุดนะครับจุดแรกคือที่โรงพยาบาลที่ท่านฉีดจุดที่สองก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศหรือจุดที่สามก็คือสำนักงานสาขาเขตของสปสช.โดยหากท่านยื่นเรื่องเข้ามาเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการพิจารณาให้ท่านโดยอนุกรรมการเนี่ยจะไปพิจารณากันทุกสัปดาห์ และเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยหากพิจารณาว่ามีความเสียหายเข้าข่ายกรณีใดกรณีหนึ่งและพิจารณาเป็นเงินความเสียหายเนี่ยเราก็จะโอนเงินให้ท่านภายในห้าวันนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการถ้าหากท่านไปฉีดวัคซีนแล้วรู้สึกว่าเจ็บป่วยแล้วเจ็บความเจ็บป่วยนั้นเนี่ยท่านรู้สึกว่าท่านเสียหายต่อตัวท่านจนกระทั่งท่าน อยากจะยื่นเรื่องเพื่อรับความเสียหายท่านก็สามารถดำเนินการตามขั้นตอนนี้ได้ครับ
เจ็บ
ค่ะ
เจ็บป่วยนี่ต้องเจ็บป่วยในระดับไหนครับขั้นเนื้อขั้นตัวนอนพักรักษาตัวอยู่บ้าน หนึ่งถึงสอง วันแล้วไม่ได้ไปทำงานแบบนี้สามารถยื่นได้ไหมครับ
จริงๆเราไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนแต่ว่าเอาง่ายๆว่าถ้าท่านรู้สึกว่าท่านมีความเสียหายซึ่งหลักๆก็คงจะเป็นในสองกรณีกรณีที่หนึ่งคือไปทำงานไม่ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเข้าข่ายในลักษณะความเสียหายเพราะว่าการที่ท่านไม่สามารถไปทำงานได้ท่านจะมีผลต่อบางทีค่ารายได้ท่านเสียไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ท่านยื่นเรื่องมาได้นะครับหรือว่าท่านคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่เพราะบางทีบางท่านเจ็บป่วยหลังจากฉีดวัคซีนนานๆทีท่านก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกี่ยวท่านก็อาจจะไม่ได้เสนอมาแต่อย่างไรก็ตามหากท่านไม่แน่ใจ ผมแนะนำว่าให้ท่านยื่นเรื่องมาก่อนเพราะว่าอนุกรรมการจะเป็นผู้พิจารณาว่า มีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่และเมื่อความเกี่ยวข้องเนี้ยมีความเสียหายในระดับที่ควรจะได้รับการชดเชยหรือไม่ครับ
ครับเรื่องของโรคการตรวจรักษาที่เรายื่นที่มีการเพิ่มเติมคือภาวะเกล็ดเลือดต่ำมีอาการหลอดเลือดอุดตันเนี่ยท่านบอกว่า
ค่ะ
อาการเนี้ยบางครั้งมันจะไปแสดงหลังจากที่ฉีดไป เจ็ดวันบ้างสามสิบวันบ้างอาการเป็นยังไงครับถึงบอกว่ามีอาการตรงนี้แล้วต้องไปหาหมอครับ
ก็ลักษณะ อาการของเกล็ดเลือดอุดตันนี้จะมีสองส่วนใหญ่ๆครับส่วนหนึ่งคือช่องท้องกับอีกส่วนหนึ่งคือทาง
ครับ
ปอดนะครับซึ่งอาการหลักๆจะมีหอบเหนื่อยแน่นหน้าอก
ครับ อืม
หรือปวดศีรษะมากๆนะครับอันนี้ถ้าท่านไม่แน่ใจท่านก็ไปรับบริการที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้นะครับดังนั้นจริงๆเวลาเราแนะนำเนี่ยเราจะแนะนำว่าหากท่านฉีดวัคซีนไปแล้วมีอาการเจ็บป่วยใดๆเนี่ยขอให้ท่านกลับไปปรึกษาแพทย์
ครับ
เพราะว่าจะต้องได้รับการวินิจฉัยกรณีอาการอย่างเดียวอาจจะบอกไม่ได้ชัดจะต้องมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการอีกสักสองสามอย่างนะครับจึงจะบอกได้ว่ามีใช่หรือไม่นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็หากวินิจฉัยได้เนี่ยจริงๆมียารักษานะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ยคือมียาถ้าหากเราวินิจฉัยได้เนี่ยเราสามารถให้ยาเนี่ยก็เชื่อว่าจะช่วยทำให้อาการต่างๆเนี่ยหายได้โดยที่ไม่มีผลอะไรครับ
ครับนี่คือเรื่องของการ
ค่ะ
รับเงินเยียวยายื่นเงินเยียวยานะครับคำถามก็มีต่อไปว่าเวลาเรายื่นเนี่ย ต้องมีการรับรองไหมครับว่านี่คือการแพ้วัคซีนเพราะบางคนมีอาการแล้วแต่หมอก็ไม่ได้วินิจฉัยว่านี่คือการแพ้วัคซีนต้องไปขอใบรับรองแพทย์หรือมีหลักฐานอื่นๆไหมครับ
คือตอนนี้จริงๆถ้าเราสามารถมี ผลจากแพทย์ได้ด้วยเนี่ยก็จะช่วยเสริมนะครับแต่หากไม่มีเนี่ยก็เวลาเราไปยื่นที่โรงพยาบาลหมอที่โรงพยาบาลก็จะช่วยแนะนำเราเบื้องต้นว่าอาการอย่างนี้อย่างนี้คืออะไรก็จะส่งมาให้อนุกรรมการต้องเรียนว่าจากที่เราได้มีการพิจารณามาเนี่ยเราไม่ได้ยืนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าต้องมีใบรับรองหรือว่าผลการตรวจอะไรมาเพื่อประกอบ บางกรณีเนี่ยต้องเรียนว่าผลการตรวจที่มีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ยใช้เวลานาน บางคนหลายหลายเป็นเดือนก็มีดังนั้นการ พิจารณาเนี่ยจะใช้หลักคือพิจารณาการชดเชยเบื้องต้นแต่ว่าเบื้องต้นหมายความว่าใช้ข้อมูลที่มีอยู่อาจจะมีผลเลือดบางตัวหรือว่าอาการข้างเคียงหรือระยะเวลาที่ฉีดวัคซีน
อืม
มาประกอบแล้วตัดสินใจเป็นการชดเชยเบื้องต้นไปก่อน
ครับ
ค่ะ
ภายหลังจะไปพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นตัวเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่
ครับ
การพิสูจน์ภายหลังเนี่ยเป็นประโยชน์ทางการแพทย์เพราะว่าเราจะได้ทราบว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ยจะได้หามาตรการในการให้คำแนะนำต่อผู้ที่จะมาฉีดวัคซีนต่อไปหรือหามาตรการในการป้องกันต่อไปต้องเรียนว่าวัคซีนทุกชนิดขนาดนี้เป็นวัคซีนที่ใช้ในภาวะฉุกเฉินทั้งนั้น
ครับ
ดังนั้นเราไม่ยังไม่ทราบว่าวัคซีนที่ใช้เนี่ยจะเกิดผลอะไรที่อาจจะ เพิ่มเติมแต่ต้องเรียนนะครับอาการที่ผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนไม่เยอะแต่เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์เราก็อยากจะทราบเรื่องนี้เพื่อนำมาประกอบก็จึงทำให้เราพยายามจะ เสริมกลไกนี้เข้าไปเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เกิดความมั่นใจว่าเมื่อไปรับวัคซีนเนี่ยทางราชการได้มีการเตรียมมาตรการป้องกันหรือช่วยเหลือหากเกิดผลข้างเคียงถึงถึงแม้จะน้อยนะครับทั้งใน
ครับ
ค่ะ
เรื่องการรักษาและเรื่องของการชดเชยเป็นตัวเงินครับ
ครับคุณหมอครับสอบถามนิดนึงว่าถ้าเกิดในทางปฏิบัติแล้วสมมุติว่าผมได้รับผลข้างเคียงจากวัคซีนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องทำเป็นอันดับแรกนี่คือผมต้องไปหาแบบฟอร์มอะไรแบบนี้ที่ไหนล่ะครับ
ค่ะ
จริงๆตอนนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าจริงๆเมื่อท่านมีอาการข้างเคียงใดๆเนี่ยต้องรักษาตัวเองก่อนนะครับต้องไป
ครับ
ค่ะ
รักษาพยาบาลให้เรียบร้อยแต่หลังจากนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลนะครับท่านยังมีเวลาถึงสองปีที่ท่านจะยื่นเรื่องมาก็ได้นะครับ
ครับ
เราให้เวลาถึงสองปีแต่เมื่อท่านสงสัยว่าจากการป่วยครั้งนั้นท่านจะเกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ยท่านก็ยื่นเรื่องได้สามที่ที่ผมเรียนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือที่โรงพยาบาลที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสำนักงานสาขาเขตของสปชแบบเราเข้าท่านเขาจะให้แบบฟอร์มท่านเป็นกระดาษใบหนึ่งนะครับชื่ออะไร ที่อยู่ที่ไหนอาการที่ท่านเป็นเป็นยังไงฉีดวัคซีนที่ไหนเลขบัญชีคืออะไรหนึ่งหน้ากระดาษนี้ครับแล้วท่านก็จะใบนี้ก็จะถูกส่งมาที่อนุกรรมการทุกสัปดาห์ครับผมก็ขั้นตอนก็เชื่อว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ
ครับ ครับพอ ครับพอเรื่องไปถึงอนุกรรมการแล้ว
ค่ะ
อนุกรรมการจะเรียกตัวคนป่วยคนนี้มาสอบหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการแล้วก็มีคำตอบออกมาครับ
ไม่ไม่เรียกตัวครับก็พิจารณาจากเอกสารแล้วก็อาจจะคุยกับคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลเพื่อประกอบนะครับเท่าที่ มีการพิจารณาจ่ายไปแล้วสองร้อยกว่ารายนี่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดต้องเรียกตัวมานะครับอาจจะมีการซักถามหรือโทรถามนี่ผมผมอาจจะให้ความ
อืม อืมอืม
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ว่ากติกาต้องเรียกตัวมาเพราะว่าอาการที่คุณหมอหน้างานที่รับเนี่ยอาจจะเพียงพอในการวินิจฉัยได้และพิจารณาได้ก็สามารถตัดสินใจได้เลยครับ
ครับอย่างกทมเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ที่ฉีดเนี่ย บางคนไปฉีดในห้าง เซ็นทรัล บางทีไปฉีดในมหาวิทยาลัย โรงพยาบาลที่ฉีดเนี่ย ตรงนี้ก็ยื่นไม่ได้ ต้องไปยื่นที่สาธารณสุขจังหวัดละครับ หรือไปยื่นที่ไหนฮะ ในกรณีที่จะปฏิบัติตรงเนี้ย
ก็ได้ครับจริงๆคำถามนี้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ความนิยมของเราคือมักจะไปฉีดนอกนอกโรงพยาบาลต้องเรียนว่าจริงๆถึงแม้จะไปฉีดในห้างเนี่ยในห้างนั้นเนี่ยจะมีโรงพยาบาลที่รับผิดชอบอยู่นะครับอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นโรงเซ็นทรัลเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลที่รับผิดชอบท่านก็ยื่นเรื่องกับที่ฉีดนั้นเลยได้ครับหรือไปยื่นเรื่องที่สำนักงานสาสาธารณสุขจังหวัดก็ได้นะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ถ้าประชาชนจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ง่ายที่สุดนะครับก็โทรศัพท์หนึ่งสามสามศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหากท่านสงสัยขั้นตอนสงสัยลักษณะอาการความเจ็บป่วยและหลักเกณฑ์ความเสียหายท่านก็โทรได้หนึ่งสามสามศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับ เอาละครับ ท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ก็เรียนชี้แจงนะครับหรือประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับว่าวัคซีนยังคงเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยยังคงมาฉีดวัคซีนเราก็เชื่อว่าก็โชคดีนะครับช่วงนี้ยังมีความตื่นตัวในการฉีดวัคซีนจำนวนมากและหากมีการเกิดผลข้างเคียงซึ่งถึงแม้จะน้อยอย่างไรเนี่ย ราชการหรือรัฐบาลก็ได้เตรียมงบประมาณสำหรับดูแลท่านทั้งในเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายบวกกับหากท่านรู้สึกว่ามีความเสียหายท่านสามารถยื่นเรื่องได้อย่างช่องทางที่ผมกล่าวเพื่อชดเชยความเสียหายเบื้องต้นให้กับการฉีดวัคซีนก็ยังคงขอประชาสัมพันธ์ให้เชิญชวนทุกคนมาฉีดวัคซีนอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะครับ